สนับสนุนโดย อนันตรา โฮเทล รีสอร์ท สปา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ World Focus รู้รอบโลกประจำวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ วันนี้พบกับเราสองคนเช่นเคยค่ะ คุณอภิรักษ์หานพิชิตวณิชและดิฉันกันนัทวัฒนาสุทธิวงศ์ค่ะ คุณอภิรักษ์ทราบไหมคะว่าวันนี้เป็นวันครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีแล้วค่ะ ที่ประเทศไทยเริ่มใช้คำว่าสวัสดี
อืม
แต่ก่อนเนี่ยเราจะใช้คำว่าสายันสวัสดิ์ที่ว่าที่ว่าสวัสดิ์แล้วก็อรุณสวัสดิ์แต่ว่าตั้งแต่เริ่มมีการเปลี่ยนมาใช้คำว่าสวัสดีเนี่ยทำให้มันเป็น
อืม อืม
universal มากขึ้น
เหรอฮะขนาดนั้นเลยนะครับก็เกิดขึ้นในยุคของจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับและแน่นอนนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่คงจะต้องจับตามองอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการประชุมธนาคารกลางของทางยุโรปนะครับว่าจะมีนโยบายเรื่องของ
ค่ะ ใช่
คิว อี ออกมาในลักษณะไหนขนาดไหนขณะเดียวกันนะครับเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับที่เราจะต้องจับตามองกันนะครับว่าการเข้าไปให้ความช่วยเหลือตัวประกันสองคนซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นที่ถูกจับอยู่ในพื้นที่ตะวันออกกลางในกลุ่ม ไอ เอส นั้นจะมีการเข้าไปช่วยเหลือด้วยวิธีการแบบไหนครับครับเราไปติดตามประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นที่สำคัญในวันนี้กันก่อนครับ แต่ว่าหนึ่งในประเด็นที่สำคัญที่สุดในวันนี้ก็คือเรื่องของการแถลงนโยบายประจำปีของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับไปฟังประเด็นต่างๆของ ท่านประธานาธิบดีโอบามากันครับ ประเด็นมีหลากหลายนะครับทั้งเรื่องของสุขภาพทั้งเรื่องของเศรษฐกิจรวมไปถึงเรื่องของกิจการต่างประเทศนะครับซึ่งมองไปในภูมิภาคตะวันออกกลางรวมไปถึงโซเวียตด้วยช่วงเช้าวันนี้ตามเวลาในประเทศไทยประธานาธิบดีบารักโอบามาแถลงนโยบายประจำปีต่อที่ประชุมร่วมของสมาชิกสภาคองเกรสประกาศว่าขณะนี้สหรัฐพ้นจากวิกฤตทางการเงินแล้วหลังจากที่เผชิญกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และนโยบายเศรษฐกิจที่ผ่านมาก็เป็น ประโยชน์กับอเมริกันทุกคนครับ
Fifteen years long of terror
รวมถึงชนชั้นกลางซึ่งมีผลงานที่สำคัญก็คือ หนึ่ง ผ่านกฎหมาย
unfolded with a new generation fighting two long and costly wars.
แรงงานอนุญาตให้ลูกจ้าง ลาป่วยและก็ลาคลอดและการมอบสวัสดิการเลี้ยงดูบุตรให้แก่แรงงานครับอันนี้เป็นเรื่องของสวัสดิการเรื่องที่สองมาที่เรื่องของเศรษฐกิจนะครับมีการเน้นพัฒนาสาธารณูปโภคพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ผ่านสิทธิ์เรียนฟรีในชุมชนแล้วก็ต่อเนื่องนะครับเรื่องของอุดช่องโหว่กฎหมายภาษีมรดกขึ้นภาษีคนรวยจาก ยี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เตรียมออกเกณฑ์ค่าธรรมเนียมใหม่สำหรับบริษัททางการเงินอเมริกันที่มีทรัพย์สิน ห้าหมื่น เหรียญสหรัฐหรือประมาณ หนึ่งล้านหกแสน ล้านบาทนะครับทางด้านนโยบายต่างประเทศโอบามาก็เรียกร้องให้คองเกรสอนุมัติให้กองทัพสู้รบกับกลุ่ม ไอ เอส นะครับนอกจากนี้ยังประกาศสนับสนุนยูเครนในการต่อสู้กับกลุ่มแบ่งแยกดินแดนที่ฝักใฝ่รัสเซียครับส่วนนโยบายต่อคิวบาในปีที่ผ่านมาก็ปิด คุกนักโทษการเมืองในกวนตานาโมโอบามาก็ยืนยันที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับคิวบาที่ ไม่สู้ดีนักนะครับตั้งแต่ยุคสงครามเย็นพร้อมเรียกร้องให้มีการยกเลิกมาตรการกักกันสินค้าต่อคิวบาครับ ขณะที่เรื่องของการเจรจานิวเคลียร์กับอิหร่านโอบามาก็เชื่อว่า จะสามารถเจรจาให้อิหร่านไม่ถือครองอาวุธนิวเคลียร์ได้ในวงเล็บความเห็นส่วนตัวยากนะฮะนโยบายอื่นๆนะครับโอบามาก็กล่าวถึงในถ้อยแถลงได้แก่การเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำการคุ้มครองความปลอดภัยทางด้านไซเบอร์และการคุ้มครองผู้บริโภคที่เข้มแข็งมากขึ้นรวมไปถึงการจ่ายค่าแรงอย่างเท่าเทียมระหว่างชายและหญิง ทางด้านทำเนียบขาวนะครับก็ได้เผยแพร่ถ้อยแถลงดังกล่าวผ่านหน้าเว็บไซต์ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีการเผยแพร่ถ้อยแถลงล่วงหน้าซึ่งก็เป็นแผนของทำเนียบขาวนะครับที่ใช้สื่อสังคมออนไลน์ช่วยประชาสัมพันธ์ผลงานของรัฐบาลครับนักวิเคราะห์ออกมากล่าวนะครับว่า ถ้อยแถลงของโอบามาในครั้งนี้เน้นไปที่คุณค่าและความปรารถนาของรัฐบาลมากกว่านโยบายที่สามารถที่จะเป็นรูปธรรมได้จริงนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าขณะนี้พรรคฝ่ายค้านอย่างริพับลิกันครองเก้าอี้ข้างมากในวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและในสภาผู้แทนราษฎรนะครับทั้งขั้นตอนนิติบัญญัติมีความล่าช้าเพราะมีความขัดแย้งในสภาสูงก็ทำให้ขณะนี้หลายนโยบายนะครับไม่ค่อยที่จะเดินหน้าได้อย่างเป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่นักแน่นอนนะครับริพับลิกันก็ออกมาตอบโต้ถ้อยแถลงของประธานาธิบดีโดยโอนิเอิร์นสมาชิกวุฒิสภาริพับลิกันก็กล่าวโจมตีนโยบายประกันสุขภาพที่ล้มเหลวอย่างโอบามาแคร์และกฎหมายตรวจคนเข้าเมืองและก็เรียกร้องให้โอบามาหันมาสนใจเรื่องที่ริพับลิกันให้ความสำคัญเช่นข้อตกลงทางการค้าและการปฏิรูปพิกัดภาษีครับก็มีปฏิกิริยาจากภายนอกสหรัฐเช่นเดียวกันนะครับโดยรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียก็ออกมาประณามถ้อยแถลงโดยกล่าวว่าสหรัฐนั้น ยังทะเยอทะยานการเป็นผู้นำในเวทีระหว่างประเทศนะครับและก็นโยบายที่สำคัญที่สหรัฐต้องการจะจับมือพันธมิตรนั้นก็เพื่อที่จะโดดเดี่ยวรัสเซียซึ่งแสดงให้เห็นถึงความต้องการอยากจะเข้าควบคุมเวทีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของสหรัฐนะครับต้องจับตานะครับก่อนหน้านี้หลายปีที่ผ่านมาเราเคยได้ยินว่ามีการเปลี่ยนแปลงระเบียบโลกใหม่ใครที่จะเป็นคนจัดการแล้วก็ควบคุมระเบียบใหม่ตัวจริงครับ
ในข่าวลำดับที่สี่นะคะเราจะมาดูความคืบหน้าของการจับตัวประกันชาวญี่ปุ่นของ ไอ เอส ค่ะ เมื่อวานนี้หลังจากที่กลุ่ม ไอ เอส ได้มีการปล่อยคลิปขู่ฆ่าตัวประกันชาวญี่ปุ่นสองคนนะคะทำให้นายกรัฐมนตรีนายชินโซอาเบะที่อยู่ในระหว่างการเยือนตะวันออกกลางต้องรีบเดินทางกลับประเทศค่ะเพื่อหาทางช่วยเหลือตัวประกัน หลังจากที่เดินทางถึงกรุงโตเกียวค่ะ นายอาเบะเรียกประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นอย่างแรก เพื่อหารือถึงมาตรการในการช่วยตัวประกันที่ถูกกลุ่ม ไอ เอส จับตัวค่ะ โดยย้ำจุดยืนเดิมค่ะว่าจะไม่ยอมอ่อนข้อให้กับกลุ่มก่อการร้าย แต่ว่าในขณะเดียวกันก็จะใช้ความพยายามในทุกช่องทางเพื่อช่วยเหลือสองตัวประกันนี้ค่ะ ตัวประกันทั้งตัวประกันทั้งสองมีชื่อว่านายเคนจิโกโตะ อาชีพนักข่าวอายุ สี่สิบเจ็ด ปีค่ะ และนายฮารุนะยูกาวะ เจ้าของบริษัทรักษาความปลอดภัยอายุ สี่สิบสอง ปี ทั้งสองถูกเรียกค่าไถ่เป็นจำนวนเงิน สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ซึ่งก็เป็นเงินจำนวนเดียวกับที่ญี่ปุ่นมอบให้กับกลุ่มพันธมิตรเพื่อต่อต้านกลุ่ม ไอ เอส นั่นเอง โดยจะให้เวลาญี่ปุ่น เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะในการทำตามข้อเรียกร้อง ซึ่งทางการญี่ปุ่นเชื่อว่ามีเวลาช่วยเหลือตัวประกันถึงประมาณบ่ายสามโมงของวันพรุ่งนี้ตามเวลาท้องถิ่นค่ะ โดยโฆษกรัฐบาลญี่ปุ่นก็ยังให้สัมภาษณ์อีกค่ะว่าทางการเชื่อว่าคลิปดังกล่าวเป็นคลิปของจริงค่ะ และญี่ปุ่นก็ไม่มีจุดประสงค์ที่จะมอบเงินจำนวนดังกล่าวให้กับกลุ่มพันธมิตร เพื่อสังหารชาวมุสลิมตามที่กลุ่ม ไอ เอส ได้กล่าวอ้างนะคะ แล้วก็เรียกร้องให้กับให้กลุ่ม ไอ เอส ปล่อยตัวประกันในทันทีด้วยค่ะ โดยมีการขอร้องให้สหรัฐและก็ชาติพันธมิตรค่ะ บุกช่วยเหลือตัวประกันที่เชื่อว่าอยู่ในซีเรีย เพราะว่ากองทัพของญี่ปุ่นเองนะคะถูกจำกัดสิทธิให้มีไว้เพื่อป้องกันประเทศเท่านั้นค่ะ และในขณะเดียวกันญี่ปุ่นก็ไม่มีนักการทูตประจำอยู่ในซีเรียด้วยค่ะ เพราะว่าได้สั่งถอนเจ้าหน้าที่ออกจากประเทศแล้วหลังเกิดสงครามกลางเมืองค่ะ มีรายงานนะคะว่าตัวประกันทั้งสองรู้จักกันมาก่อน โดยที่นายโยกาวะเดินทางไปซีเรียหลังจากที่ประสบปัญหาธุรกิจล้มละลาย และก็ภรรยาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งนะคะทำให้ได้ไปรู้จักกับนายโกโตะที่นั่นค่ะ ที่ขณะนั้นทำทำข่าวสงครามกลางเมืองอยู่นะคะในเดือนเมษายนของปีที่แล้ว ก่อนที่จะขอให้นายโกโตะพาตนเองเดินทางไปอิรักค่ะ ซึ่งหลังจากเสร็จภารกิจนะคะนายโกโตะกลับกรุงโตเกียวค่ะ ก่อนที่จะพบว่านายโยกาวะหายตัวไป จึงทำให้ตนเองนะคะจะต้องเดินทางกลับไปอิรักเพื่อช่วยเพื่อนค่ะ จนสุดท้ายก็ถูกกลุ่ม ไอ เอส จับเป็นตัวประกันได้นะคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะถือเป็นความท้าทายในการแก้ปัญหาของนายชินโซอาเบะ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าญี่ปุ่นถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ให้การสนับสนุนในการปราบปรามกลุ่ม ไอ เอส ค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะการสังหารการขู่สังหารชาวญี่ปุ่นนี้ก็นับว่าเป็นครั้งแรกค่ะของกลุ่ม ไอ เอส ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของชาวเอเชียโดยตรงค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการจับตัวประกันแค่เฉพาะชาวยุโรปแล้วก็ชาวตะวันตกเท่านั้นค่ะ
ครับคงจะต้องจับตามองนะครับว่าแนวทางในการช่วยเหลือจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะที่ผ่านมาญี่ปุ่นก็พยายามที่จะย้ำตลอดนะครับว่าเงินที่ส่งไปให้ความช่วยเหลือในภูมิภาคตะวันออกกลางนั้นเป็นเงินที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสงครามนะครับก็ เป็นปฏิกิริยาหนึ่งนะครับที่ต้องจับตามองเพราะว่าตัวชินโซอาเบะก็เป็นสายเหี่ยวนะครับแต่ว่าพื้นฐานความเป็นญี่ปุ่นนั้นอาจจะคิดไม่เหมือนกับตะวันตกนะครับมาติดตามข่าวในลำดับที่สามกันครับ ที่ฝรั่งเศสนะครับมีความพยายามที่จะสกัดกั้นพวกแนวความคิดหัวรุนแรงสุดโต่งนะครับโดยจับตากลุ่มนักรบจิฮาดพร้อมกับทุ่มงบประมาณหลากหลายล้านหลายล้านยูโรนะครับส่งเสริมมาตรการการปราบปรามการก่อการร้ายนายมานูเอล วาลนายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสออกมาแถลงว่าทางการจะทุ่มงบประมาณประมาณ สี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านยูโรหรือ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทส่งเสริมการปราบปรามการก่อการร้ายซึ่งเป้าหมายแรกก็คือการเสริมกำลังด้านทรัพยากรบุคคลทางเทคนิคแก่หน่วยข่าวกรองโดยจะเพิ่มตำแหน่งงานที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้กับกลุ่มหัวรุนแรงอีก สองพันหกร้อยแปดสิบ ตำแหน่งซึ่งเกี่ยวกับงานข่าวกรอง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตำแหน่งครับนอกจากนี้นายกก็ยังชี้แจงถึงวิธีการต่อสู้กับแนวความคิดสุดโต่งของกลุ่มหัวรุนแรงโดยการจ้างอนุศาสนาจารย์มุสลิมประจำเรือนจำต่างๆเพิ่มเติมอีก หกสิบ คนจากเดิมที่มีอยู่แล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คนหลังเชื่อว่ามือปืนโจมตีปารีสสองคนคือนายอาเมดี ดูลิบารีและนายเชริฟ คูอาซีเปลี่ยนไปนับถือศาสนาอิสลามหัวรุนแรงระหว่างการเจอกันในทัณฑสถานพร้อมกับเปิดเผยนะครับว่าจะเพิ่มความเข้มข้นในการต่อสู้กับพวกจิฮาดทางไซเบอร์แต่ก็ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดครับด้านฟรองซัว ออลองประธานาธิบดีก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าฝรั่งเศสจะปรับลดตำแหน่งงานด้านการทหารน้อยลงกว่าแผนเดิม เจ็ดพันห้าร้อย อัตราเนื่องจากเหตุโจมตีกรุงปารีสหลังจากที่เบื้องต้นรัฐบาลก็มีแผนที่จะปรับลดประมาณ สองหมื่นหกพัน อัตราระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเก้า ก็แปลว่าไม่ลดมากขนาดนั้นแล้วนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นประเด็นที่จะต้องจับตามองนะครับว่าจะทำให้บรรยากาศรวมถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่อย่างฝรั่งเศสนั้น ลุล่วงไปได้อย่างไรครับ
ซึ่งในวันนี้ค่ะก็จะมีการประชุมกันค่ะระหว่างสหรัฐอเมริกา อังกฤษ แล้วก็อีก ยี่สิบ กว่าประเทศนะคะ ร่วมมือกันในการหาแนวร่วมในการต่อต้านกลุ่ม ไอ เอส ค่ะ แล้วก็ประเด็นในเรื่องของความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอีกด้วยค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวในอันดับที่สองและอันดับที่หนึ่งค่ะ